สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีนะครับที่มีการยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลนะครับในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มีผลกระทบต่อชาวราศีมังกรนะครับหนึ่งปี ดาวพฤหัสบดีนี้จะมีการยกย้ายราศีนะครับมีผลกระทบต่อทั้งสิบสองราศีเลยนะครับ แต่จะมีผลต่อลัคนาราศีมังกรนะครับที่ได้รับแรงอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีนี้หนึ่งปีซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้จะมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะครับก็คือเทวีโชค ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นตำแหน่งเรือนภพที่สิบนะครับของ เรือนลัคนาซึ่งเป็นภพกัมมะนะครับ ภพกัมมะคือการงานการกระทำนะครับ ภพแห่งการงานการกระทำนี้เป็นภพที่ส่งเสริม นะครับถึงลัคนาด้วยทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นมีเกณฑ์ถึงลัคนาทำให้มีผลที่ดีนะครับเป็นอย่างมากและดาวพฤหัสบดีมีสถิตในครั้งนี้นะครับ มาจากภพเรือนวินาศ แล้วก็มาจากภพเรือนสหัชชะนะครับซึ่งก็จะบ่งบอกในเรื่องของ สิ่งต่างๆในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรที่มีการติดต่อมีการสื่อสารกับคนต่างถิ่นมากขึ้นนะครับมีการเจรจาการประชาสัมพันธ์ต่างๆมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่มากนักในเรื่องของการงาน แล้วก็มีการพบปะสังสรรค์นะครับหรือว่าการพบปะกับสิ่ง คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะครับหรือญาติญาติพี่น้องนะครับก็จะมีการไปมาหาสู่กันมากขึ้นมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแบบไปไปมามาไม่อยู่กับที่นะครับไม่ค่อยอยู่ติดที่หรืออาจจะถ้าคนไหนติดที่ก็จะเป็นในเรื่องของสังคมทางออนไลน์นะครับ มีการสื่อสารทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่ามีการสื่อสารในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับถ้าอยู่ประจำก็จะมีในกรณีที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นหลัก กรณีที่จะเกิดขึ้นนะครับในครั้งนี้ก็จะมีผล พวงนะครับที่ดีคือมีคนคอยช่วยเหลือมีคน support นะครับมีคนสนับสนุนซึ่งจะ แต่ว่าสิ่งต่างๆนะครับมันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วถึงจะได้ผลนั้นนะครับ จะต้องมีการวิ่งเต้นนะครับมากขึ้นมีการสื่อสารมีการติดต่อไปไปมามานะครับไม่ค่อยอยู่กับที่ต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรอยู่ นะครับแต่ว่ามันก็มีลาภมีผลเข้ามาที่ดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะครับที่มีลาภผลที่ดี แล้วก็อยากจะพูดถึงนิดนึงนะครับ ราศีมังกรเนี่ยกำลังจะมีลาภผลที่ดี แต่จะมีลาภผลอาจจะมีเรื่องผลเสียมาอีกสองเรื่องนะครับ โดยที่หลายๆคนอาจจะมีข้อกังขาในเรื่องของราหูนะครับ ที่จะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎเล็งกับลัคนา แล้วยังมีดาวตนุรักษ์ก็คือดาวเสาร์นะครับ ที่จะโคจรในวันที่หนึ่งธันวาคมนั้นเข้าสู่ภพวินาศ ก็จะทำให้ คุณนั้นมีเรื่องของพินทุบาทในเรื่องของสองเรื่องนี้เลยนะครับ ยิ่งเสาร์กับราหูเป็นเรื่องที่แรงมากๆ แต่ยังดีนะครับที่มีดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรช่วยหนึ่งปี นะครับ ในช่วงที่จะเข้ามานี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวติดตามคำพยากรณ์ ในช่วงของดาวเสาร์นะครับ ที่จะมีการโคจรเข้าสู่ ราศีต่างๆนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังสำหรับคนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ